พอเห็นไผ่กันค่ะ ดูพอเห็นไผ่ <laughs> เดี๋ยวลงมาข้างล่างเดี๋ยวลงมาข้างล่างนะ เอามาให้เล่นข้างล่างนะ ต้องนั่งเฝ้าด้วยค่ะ ตอนเล่นเนี่ย เดี๋ยวดูนะคะ พอเปิด เปิดปุ๊บเนี่ย กรูกันลงไปเลยอ่ะ อืม กรูกันลงไปเลยค่ะ ลงไปแล้ว ยุ่ง ยุ่ง ไอ้ยุ่งยุ่ง เดี๋ยวแม่อ้อมดูเขากินไผ่ไปแล้วก็เล่าไปแล้วกัน คืออย่างนี้ค่ะแม่อ้อมจะเล่าให้ฟัง เรื่องเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องเจ้าหมาไซบีเรียบ้านหลังหลังนั้นนะคะ คือ เมื่อวานเนี้ย เดี๋ยวแม่อ้อมเอ่อแม่แต้มเนี่ย ก็ชื่อชื่อรวยนะคะแม่แต้มชื่อรวย ก็คือเมื่อวานเนี้ยตอนช่วงเย็นเนี่ยที่แม่อ้อมอ่ะกำลังจะไปให้อาหารแมวแม่อ้อมก็ได้ยินแล้วเจ้ารวยมันตะโกนคุยนู่นคุยนี่กับข้างบ้าน คือรออ่ะคือรอแม่อ้อมไปนะคะ ก็พอแม่อ้อมเดินไปถึงปุ๊บก็ เรียกพี่อ้อมเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยจะทำยังไงก็คือเจ้าไซบีเรียตัวนั้นนะมันข้าม ข้ามฝั่งมานะคะคือทะลุกำแพงเนี่ยก็คือกำแพงมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมันแตกแตกเสร็จมันก็แบบ คือพยายามแทะกำแพงแล้วก็ทะลุจนกำแพง ลอดเข้ามา ลอดเข้ามาเส้นอ่ะเราตอนแรกเราก็ว่าเอาเจ้าแต้มก็ในเมื่อเจ้าแต้มมันมันมันอยากมีเพื่อนไม่ใช่หรือนะมันอยากมีเพื่อนไม่ใช่หรือเราก็ว่าอย่างนี้นะปรากฏว่าเจ้าแต้มห่วงบ้านค่ะไม่ยอมจะกัดน้องเขาก็เลยต้องเอาแต้มเข้าบ้านแล้วก็เจ้าเนี่ยก็วิ่งแบบวิ่งไปวิ่งมามันซนมากค่ะเพราะเนื่องจากมันเล็กมาก มันเป็นหมาเด็กอะค่ะเพราะว่ามันตอนแรกเรานึกว่าเป็นหมาโตเพราะว่าถ้าเป็นหมาโตทำไมมันไม่ข้ามรั้วอ๋อมันเป็นหมาเด็กค่ะคือมันยังเล็กมากแล้วมันก็ขี้เล่นแต่ว่าแรงมันเยอะเนื่องจากมันเป็นหมาพันธุ์นี้ใช่ไหมคะแรงมันเยอะ ทีนี้เนี่ยเขาจะเอามันข้ามฝั่งคืนกลับไปเพราะว่าแต้มมันไม่ยอมแต้มมันโวยวายคือจะเขาจับไอ้เจ้าแต้มเนี่ยขังเข้าไปในบ้าน จับแต้มขังเข้าไปในบ้านแต้มมันก็จะพังประตูออกมาให้ได้เลยนะแม่อ้อมก็ต้องเดินเข้าไปแล้วก็ทำยังไงล่ะทีนี้ครับตอนแรกเลยเขาจะบอกให้อุ้มเอาแม่อ้อมก็บอกทำไมไม่อุ้มข้ามฝั่งคือรั้วเนี่ยมันสูงประมาณอกเพราะว่าเขามีการต่อเติมเอ่อบล็อกสูงขึ้นมาประมาณอกได้ คือไม่สามารถที่จะต้องจะจับโยนลงไปได้ก็เลยต้องใช้สองคนทีนี้ปรากฏว่า ลูกสาวเขาอยู่พอดีลูกสาวเขาก็เลยปีนข้ามรั้วไปทีนี้แม่อ้อมอยู่ฝั่งนี้ก็เลย ใช้วิธีล่อค่ะก็เลยบอกเอาใช้วิธีล่อก็แล้วกันก็คือมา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 อะไรเงี้ยวิ่งก็วิ่งวิ่งไปวิ่งมานะคะก็วิ่งบอกให้ฝั่งนู้นล่อสุดท้ายก็คือล่อจนมันทะลุรั้วเข้าไปแม่อ้อมคือแงะแงะปูนออกมานะคะแงะปูนออกมาให้มันเป็นที่กว้างหน่อยเพื่อให้มันมุดสะดวก มันก็มุดเข้าไปฝั่งนู้นก็เป็นอันเสร็จภารกิจในการ เอามันกลับคืนไปเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้ามันอยู่ตรงนี้มันอยู่ไม่ได้และอีกอย่างก็คือเขาก็มีเจ้าของแต่มันน่าสงสารมากเลยนะคือมันเป็นหมาเด็กอะค่ะแล้วถูกปล่อยไว้ข้างนอกน้องก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงปล่อยหมาไว้ข้างนอกเราเองเนี่ย คือกลัวที่สุดคือหมาถูกยุงกัดโอเคเราเข้าใจว่าบางคนเขาเอาไว้ไม่ได้แต่ว่าทีนี้เนี่ย ถ้าถ้ายังไงก็คือต้องกินยาเพราะว่าสิ่งที่เรากลัวก็คือจะเป็นเอ่อ อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะพยาธิเม็ดเลือด ถ้าหมาถูกยุงกัดมันจะเป็นพยาธิเม็ดเลือดไงทีนี้พี่ฝนของแม่อ้อมเนี่ยที่พี่อ้อมแม่อ้อมต้องระวังพี่ฝนเพราะว่า เอ่อพี่ฝนเนี่ยเขาไม่ได้กินยา ไม่ได้กินยาพวกนั้นเพราะว่าแม่อ้อมจะกลัวเรื่องชักก็เลยจะไม่ได้ให้พี่ฝนกินยานะคะก็เลยพี่ฝนต้องนอนนอนนอนแบบนี้นะคะก็เป็นว่าภารกิจของการที่จับเจ้าตัวนั้นเข้าบ้านไปโอเคจบ เรื่องที่สองคือเมื่อเช้านี้ <laughs> เนี่ยเถอะนะแม่นั่งอยู่เมื่อเช้านี้แม่อ้อมไปตลาดแต่แม่อ้อมไม่ได้พกโทรศัพท์ไปแม่อ้อมไปซื้อของไปซื้อผักให้แม่ของแม่อ้อมนะคะไปซื้อผักปิดก่อน <laughs> ไปซื้อผัก ทีเนี้ยปรากฏว่า พอรถจอดปุ๊บแม่อ้อมก็ได้ยินเสียงลูกแมวร้อง แม่อ้อมก็หันหาเสียงเอ๊ะลูกแมวมาจากไหนได้ยินเสียงลูกแมวร้องเอ๊ะหันหาเสียงว่ามาจากไหน ปรากฏว่าหันไปผู้หญิงคนนึง เขาเอาแมวใส่ตะกร้าไว้นะคะลูกแมวสามตัวน่าจะโตกว่า ไอ้สามลิงนั่นน่าจะโตกว่าไอ้สามลิงนั่นสักนิดนึงอะนะคะ ปรากฏว่าเอาแมวใส่ตะกร้าไว้สามตัวก็จะมีวิเชียรมาศนะคะมีตัวหนึ่งเหมือนชาลีเลยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นลายสลิด ทีนี้เนี่ยก็ แม่อ้อมก็ขับรถวนไปแล้วก็วนไปยืนไปดู นางเขียนป้ายติดเอาไว้ว่า นางเป็นผู้ป่วยจิตเวชคือเจ้าของนะคะเป็นผู้ป่วยจิตเวช แล้วก็ เอาลูกแมวมาตั้งเพื่อขอค่าอาหาร นะคะแม่อ้อมก็เลยขับรถไปจอดรถป๊าด ก็แม่อ้อมก็หยิบตังค์ให้ยี่สิบบาทก็คือสมัยนี้คนก็ให้ยี่สิบนะ ห้าบาทสิบบาทเนี่ยน้อยมากให้ยี่สิบอ่ะส่วนคนให้ยี่สิบกันเยอะแม่อ้อมให้ยี่สิบบาทเสร็จแม่อ้อมก็ยืนถามว่า มาจากไหนเนี่ยเขาบอกว่ามาจากวุฒากาศสิบสามซึ่งวุฒากาศสิบสามจากบ้านแม่อ้อมเนี่ยก็พอสมควรนะคะก็อืมก็ไกลนะ <laughs> ไม่ใช่ใกล้ๆนะแล้วถามมายังไงล่ะ ขึ้นรถเมล์มาหนูขึ้นรถเมล์มาแล้วก็มาต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้ามาอาถามว่าแล้วมีแมวทั้งหมดกี่ตัวบอกสี่สิบแปดตัว เลี้ยงแมวสี่สิบแปดตัวหนูไม่ได้ให้มันผสมพันธุ์กันนะคะคือมีคนเอามาทิ้งเอามาปล่อย หนูเลี้ยงแมวดีนะคะ แม่ฟังแล้วแม่ก็งงๆนะหนูเลี้ยงแมวดีให้แมวหนูอยู่ในห้องแอร์ <laughs> แต่ว่าเอาแมวมานั่งขอค่าอาหารแม่อ้อมก็ยังงงๆอยู่นะเพราะว่าถ้าเลี้ยงในห้องแอร์เนี่ยค่าไฟเป็นพันๆนะคะมันไม่ใช่ถูกๆนะและแมวอาหารแมวสี่แล้วแมวสี่สิบแปดตัวเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ล่ะคะ แล้วนางก็ดูแต่งตัวกันเลอะกำลังคือเชื่อได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแม่อ้อมก็แบบแค่มองๆนะ ทีนี้ก็ เออ ก็เห็นอะถุงอาหารคือถุงอาหารเนี่ยน่าจะมาสักสามโลได้ที่นางหิ้วมาใส่ถุงก๊อบแก๊ปมานะคะแต่เราดูแล้วอาหารมันเหมือนอาหารหมามันไม่ใช่อาหารแมวนะคือเราก็ดูเราก็ไม่รู้อาหารแมวแต่ละชนิดไม่เหมือนกันซึ่งจริงๆอาหารแมวมันต้องเม็ดเล็กไงแต่นั่นเม็ดมันใหญ่มันก็บอกแล้วเขาก็บอกว่าเอาเนี่ยให้มันกินเราก็ตายเม็ดมันใหญ่ขนาดนี้มันจะกินเข้าไปได้ยังไงบอกมันก็ดั้งแทะกันนะพี่อ่าเสร็จพอแม่อ้อมยืนอยู่ก็เริ่มมีคนเข้ามาลุมแล้วก็ให้สตางค์บ้าง ทีเนี้ยปรากฏว่า ก็ ช่วงที่ลุมแล้วเปิดตะกร้าให้แม่อ้อมดูเนี่ย ก็มีพี่ แกเป็น สะใภ้ของบ้านเฉลิมอยู่บำรุงนะคะคือเมื่อก่อนนี้แกจะขายกับข้าวแล้วตอนหลังหลังจากที่ พี่ของพี่ชายของของของป่าเหลิมอ่ะแกเสียแกแกก็เลยเลิกขายกับข้าวนะแล้วแกก็เลี้ยงแมวด้วยแกก็เลยบอกว่า งั้นแกจะเอาตัวนึงแกจะเอาตัววิเชียรมาศนะอ่ะแกจะเอาตัวนึงทีเนี้ยเราก็ถามว่าตอนแรกเลยผู้หญิงคนนี้ก็นิ่งเราก็บอกว่า พี่เอาจริงใช่ไหมพี่อุ้ยเอาจริงใช่ไหมถ้าเอาจริงเดี๋ยวอ้อมจะกลับไปเอาตะกร้ามาให้อ้อมก็บอกแบบนี้นะเสร็จ ปรากฏว่าแกก็จะเอาเราก็บอกเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมไปเอาตะกร้ามาให้ ปรากฏว่า เจ้าของบอกว่าไม่ได้ค่ะตัวนี้ไม่ได้สองตัวเนี้ยได้คือลายสลิดกับสีดำมาได้แต่วิเชียรมาศมีคนจองแล้วแล้วก็บอกว่าอ้าว ยังไงเขาบอกเดี๋ยวเขามาเอาทีเนี้ยก็มีแม่ค้าอีกคนนึงก็คาดคั้นว่าตกลงเนี่ยมันเขาจะเอาจริงหรือเปล่าถ้าเขาไม่เอาก็ให้พี่เขาไปเพราะว่าพี่คนนี้เขาเลี้ยงดี เขาก็บอกไม่ได้ค่ะเพราะว่าคนที่เอาเนี่ยเขาให้เบอร์โทรหนูไว้แล้วแล้วค่อยตังค์หนูห้าร้อยก็คือแต่ตัวที่วิเชียรมาศสวยมากลายสลิดก็สวยค่ะ ทีเนี้ยไอ้ไอ้ตัวลายสลิดมันก็จ้องหน้าไม่ออก <laughs> ทีนี้แม่ค้าเขาก็บอกว่าแม่ค้าตรงนั้นเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันมาจ้องหน้าขนาดนี้แล้วทำไมไม่เอามันไปไอ้เราก็บอกว่าป๊าดเอามาได้ยังไงที่บ้านมันเยอะแล้วปวดหัว เราก็บอกแบบนี้นะก็คือ เดี๋ยวนางก็คงเอากลับบ้านไปเพราะว่าหลังจากที่แม่อ้อมเริ่มขับรถออกมาคนก็เริ่มกระจายออกไปแล้วก็คือหลังจากนั้นแม่อ้อมก็ไม่รู้แล้วล่ะค่ะ ว่านางยังไงแม่อ้อมก็ไม่รู้นะว่าไอ้เรื่องที่นางพูดว่าเลี้ยงแมวสี่สิบแปดตัวแล้วอยู่ในห้องแอร์นะจริงหรือไม่จริง แต่ว่าเอาเป็นว่าก็สงสารลูกแมวแต่ถ้าหากว่าตัวนั้นได้บ้านไปก็โอเคแม่อ้อมก็ไม่รู้นะว่าหลังจากนั้นจะมีคนให้มาเอาอีกหรือเปล่าเพราะว่านางก็บอกว่านางยกลายสลิดให้แม่อ้อมแล้วเขาบอกว่าอือหือมันเยอะแล้วเราไม่เอาถ้าเอามันไปถ้าจะเอามานะเอาชาลีเก็บไว้ไม่ดีหรอคะก็เลยต้องตัดใจเดินกลับมาซึ่งสงสารไหมก็สงสารแต่เราก็ไม่รู้เขาก็คงเลี้ยงดีแหละ ดูหน้าตามันก็สะอาดสะอ้านอยู่ละค่ะอืมวันวันหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็ชอบไปเผือกเรื่องของชาวบ้านเขาเนี่ยแหละค่ะแม่อ้อม อืมแวบเดียวเองอ่ะ เนี่ย แวบเดียว จากใบที่มันบานๆนี่มันหุบแล้วค่ะมันกลัวแมวมันหุบเลยเมื่อกี้ใบมันยังบานอยู่เลยตอนแม่อ้อมถือมา นี่ใบมันแบบลู่ลงเลย เออมันก็มีชีวิตของมันนะต้นไม้เนี่ย มันลู่ลงเลยใบเนี่ยไอ้ลุงอย่าหาเรื่อง อืม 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 ถูไปถูมา